สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดมาให้ดูนะครับเป็นวัตถุมงคลรุ่นที่รอคอยเลยนะผมเคยทำคลิปมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้เพื่อรอวันที่พระจะออกแต่วันนี้พระออกเรียบร้อยแล้วมาถึงเรียบร้อยแล้วคือรุ่นชนะจนพันล้านนั่นเองนะครับของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะในกล่องนะครับจะเขียนว่าหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์วันที่ 12 นะครับพฤษภาคม 2564 นะเป็นรายการจองนะครับที่ผมมาให้มาดูนะแล้วก็มีรายการยกลังอยู่ที่ผมนะครับก็ยังไม่ได้แกะนะครับส่วนใครที่อยากจะได้แกะ ผมแบ่งปันไอ้ เบาๆไปเลยนะครับ วันนี้ผมจะเปิดให้ดูนะครับเป็นรายการที่เขานิยมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงินยาเขียวแล้วก็เหล็กน้ำพีนะครับอันนี้คือตัวอย่างเหรียญนะครับนี่คือเหรียญทองคำนะครับ ลักษณะเหรียญสวยงามมากๆนะครับสวยอย่างนี้เลยอันนี้คือเนื้อเงินนะครับลงยาน้ำเงินหน้ากากทองคำแท้นะ เนื้อเงินนะครับลงยาเขียวหน้ากากทองคำแท้เห็นไหมนะครับโอ้เหรียญนี้สุดพีคเลยนะครับน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับลงยาแดงหน้ากากทองคำสุดจริงๆนะครับนี่เนื้อเงินลงยาแดงนะครับที่คนตามหานะเนี่ยเนื้อเงินลงยาฟ้านะครับเนื้อเงินลงยาเขียว อันนี้นะครับสวยงามนะครับน่าจะเป็นเนื้อ เงินซาตินหรือเปล่านะครับประมาณนี้นี่คือรายการทีเด็ดนะครับคนตามหากัน <coughs> น่าจะเป็นเหล็กน้ำพีนะครับเป็นรายการที่9แต่วันนี้พิเศษกว่านั้นนะครับผมมีรายการนี้แหละ ว่าแล้วนะครับเรามาชมกันเลยนะ กับรายการนี้โอ้โหเป็นรายการที่9นะครับมีคนถามผมเข้ามาเยอะนะว่าเท่าไหร่นะประมาณนี้นะครับผมก็เลย อยากจะรู้นะครับอยากจะลุ้นว่าเฮ้ยเลข code number อะไรนะแล้วก็อยากจะเอามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูได้ศึกษานะครับแล้วก็แบ่งปัน ทุกคนในช่องที่YouTube นะครับที่คนติดตามนะสำหรับใครที่อยากจะได้จริงๆนะครับผมจะเอาแบ่งปันนะ พอแกะออกมานะครับกล่องจะเป็นสีส้มแบบนี้ สีส้มแบบแสบตาเลยนะครับ โอ้โหนี่นะครับพอแกะออกมานะ มาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ มาผมขอกล้องด้วยนะครับ มาแล้วนะครับสวยไหม นะครับดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ โอ้โหนี่นะครับ สวยจริงๆนะครับสวยสุดๆเอาออกจากซีนเลยนะ เห็นไหมครับโอ้โหแน่นอนเลยนะครับสวยงามมาก นะดูแบบขลังเลย นะ มาเดี๋ยวผมส่องดูหน้าของหลวงพ่อให้นะครับ นะดูหน้าหลวงพ่อจะชัดครับ นี่นะครับหน้าหลวงพ่อ สุดๆไปเลยนะครับรายละเอียดเก็บได้ชัดเจนมากๆนะ นะครับเขาพยายามนะครับทำให้เหมือนเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับชนะจนหลวงพ่อรวยเป็นต้นแบบของเหรียญนะครับ ดูเลข code number ที่ไหนนะครับตรงนี้นะครับคือเลข code number เห็นไหมนะครับ นี่นะครับเลข code number นะ280นะครับ280เลข code number ชัดเจนมากนะครับดูด้านหลังครับ นี่นะครับรายละเอียดของด้านหลัง สวยนะครับจะมีไก่นะครับไก่ตัวหนึ่งนะแล้วก็ถุงเงินถุงทองแล้วก็เป็นยันของหลวงพ่อพัดนะครับ โอเคนะครับเหรียญรุ่นนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆผมมีนะครับทั้งลุ้นเนื้อยกลังนะครับลุ้นเนื้อยกลังแล้วก็เป็นรายการจองแบบนี้นะครับเป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับลงยาเขียวนะครับแล้วก็ลงยาแดงนะใครอยากจะสอบถามนะครับอยากจะได้เอาไปบูชานะครับก็สามารถทัก inbox หรือว่าทัก แชทไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ตรงนี้นะครับฝากเก็บติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าเดี๋ยวผมเอาวัตถุมงคลดีๆนะครับมาให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ผมประสิทธิ์อินดี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม